ใครๆก็อยากซื้อหุ้นตอนราคาต่ำถูกไหมครับ โดยเฉพาะตอนที่หุ้นลงมาเยอะๆ แล้วเข้าไปซื้อหวังจะรอให้เขาเด้งกลับขึ้นไปเพื่อสร้างกำไร แต่ในความเป็นจริงครับ ซื้อทีไรหุ้นดันลงแล้วลงอีก จากที่จะได้ของถูกกลายเป็นได้ของแพง แล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องของการขาดทุนและติดดอย โดยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ในคลิปนี้ครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคลับอย่างหนึ่งที่มีความแม่นยำสูงมากในการจับจังหวะหาจุดต่ำ สามารถช่วยให้นักลงทุนซื้อหุ้นตอนราคาต่ำก่อนที่จะวิ่งขึ้นต่อได้แบบมั่นใจทำกำไร
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของใช้เทคนิคนี้ซื้อหุ้นราคาต่ำโคตรแม่นครับ เทคนิคในคลิปนี้ครับ ผมจะใช้ pattern การอ่านกราฟรูปแบบหนึ่งจับจังหวะหาจุดซื้อตอนที่หุ้นลงมาเยอะๆ และมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไป โดยจะใช้ indicator 2ตัวมาช่วยดูประกอบครับ นั่นก็คือตัว macd และ rsi ก่อนที่จะมาดูเทคนิคหาจุดต่ำเนี่ย ผมต้องอธิบายทุกคนก่อนว่าเทคนิคในคลิปนี้ต้องดู pattern รูปแบบกราฟอย่างหนึ่งให้เป็น และต้องดู indicator อย่าง macd และ rsi ให้เป็นถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่เข้าใจ indicator อย่าง macd และ rsi ว่าดูกันยังไง ลองไปฟังคลิปที่ผมเด้งขึ้นไว้ให้ด้านบนก่อนได้ ผมจะเด้งคลิปไว้ให้ครับ ไปฟังดูคลิปนั้นจะมีอธิบายเกี่ยวกับ macd และ rsi ไว้ ถ้าเราเข้าใจ2 indicator นี้แล้วลองมาฟังกันต่อครับ ผมจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับ pattern หาจุดต่ำจากตัวแท่งเทียนราคาก่อนเลยสำหรับวิธีการดูหุ้นลงถึงจุดต่ำสุดๆครับ ดูกันยังไง จะเป็น pattern การสังเกตแท่งเทียนนี่แหละ วิธีการดูก็ง่ายมากๆ เงื่อนไขการดูครับ หุ้นต้องเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อน อันนี้แน่นอนอยู่ละ เราจะซื้อหุ้นตอนราคาต่ำเราก็ต้องหาช่วงที่เขาลงมาก่อนถูกไหมครับ ลองดูกราฟตัวอย่างทางด้านซ้ายมือ ต้องเป็นหุ้นที่วิ่งลงมา และในกราฟตัวอย่างตรงนี้เนี่ยผมจะ mark หมายเลขแท่งเทียนไว้นะ ผมจะ mark เป็นหมายเลข1กับหมายเลข2แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้อง mark หมายเลขตรงนี้ไว้ ลองมาดูเงื่อนไขที่2กันก่อน เงื่อนไขที่2เนี่ย จุดต่ำของแท่งแดงครับ ก็คือหมายเลข1ที่ผม mark ไว้ ต้องต่ำกว่า2วันก่อน แสดงว่าเงื่อนไขในการสังเกตหุ้นที่ลงมาต่ำสุดๆแล้วเนี่ย เขาต้องเป็นแท่งแดงลงมาเรื่อยๆ และแท่งแดงที่ผม mark ไว้เนี่ยต้องเป็นแท่งแดงที่จุดต่ำของเขาต่ำกว่า2วันก่อน ก็คือเป็นแท่งแดงที่จุดต่ำต่ำกว่า2วันก่อน mark ไว้เป็นหมายเลข1ได้เลยครับ แล้วแท่งถัดมาที่เป็นหมายเลข2ครับมาได้ยังไง ลองดูเงื่อนไขที่3เงื่อนไขที่3ครับ ขนาดของแท่งแดงหมายเลข2ที่ผมเขียนไว้ ต้องมีขนาดเป็น2เท่าของแท่งแดงหมายเลข1 2 เท่าครับ ดูจากตัว body แท่งเทียนเขาได้เลย มีขนาดอย่างน้อย 2 เท่าจากแท่งก่อนหน้า นี่แหละครับคือเงื่อนไขในการดู หุ้นวิ่งลงถึงจุดต่ำสุดๆ เพราะฉะนั้นนะ trick ในการดูของผมง่ายๆ เห็นแท่งเทียนแดงลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเห็นแท่งแดงที่มีขนาดใหญ่เป็น 2 เท่าของแท่งก่อนหน้าเมื่อไหร่เนี่ย mark ไว้เป็นหมายเลข 2 ก่อนได้เลย แท่งก่อนหน้าหมายเลข 1 แล้วแท่งหมายเลข 1 ก็ต้องลองไปสังเกตดูว่าจุดต่ำของเขาต่ำกว่า 2 วันก่อนหน้าหรือเปล่า ถ้าต่ำกว่าก็เข้าเงื่อนไข นี่แหละครับวิธีการดูง่ายมาก แล้วแท่งหมายเลข 2 แท่งที่มีขนาดใหญ่เป็น 2 เท่าเนี่ย แท่งนี้ครับ คือจุดที่เรียกว่าสิ้นสุดการลง หมายความว่าเป็นจุดที่หุ้นลงมาต่ำสุดๆแล้วนั่นเองครับ แล้วหุ้นก็อาจจะหยุดลงและเด้งกลับขึ้นไปได้ ง่ายแค่นี้เอง เห็นแท่งเทียนแดงลงมาเรื่อยๆ เจอแท่งแดงใหญ่ๆกว่าแท่งก่อนหน้า 2 เท่า เขียนหมายเลข 2 1 ไว้เลยครับ และหมายเลข 1 จุดต่ำต้องต่ำกว่า 2 วันก่อนหน้า แค่นั้นเอง ไอ้แท่งแดงๆยาวๆก็เป็นจุดสิ้นสุดการลงละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะ เขาเป็นจุดสิ้นสุดการลงแล้ว แล้วเขาเป็นจุดต่ำแบบต่ำสุดในหุ้นตัวนั้นตั้งแต่ที่เคยเข้าตลาดมาเลยหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นของช่วงระยะเวลานั้น หรืออาจจะมี false signal เกิดขึ้น ก็คือหุ้นลงมาต่ำกว่านี้อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออีกไม่นานเขาคงเด้งกลับขึ้นไปได้ นี่คือการดูจุดสิ้นสุดการลง ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมลองพามาดูในกราฟตัวอย่างกันบ้างว่าจุดสิ้นสุดการลงเนี่ยดูกันยังไง อย่างหุ้นตัวนี้ครับ เห็นแท่งแดงลงมาเรื่อยๆ เป็นแนวโน้มขาลง แล้วเจอแท่งแดงยาวๆแบบนี้เนี่ย เราก็สังเกตได้แล้วครับลองดูใหม่ครับ ตรงนี้คือจุดต่ำของแท่งหมายเลข1ต่ำกว่า 2 วันก่อนหน้า นี่แหละครับ วิธีการดูง่ายแค่นี้เอง แค่นี้ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขละ แท่งที่เป็นแท่งแดงยาวๆตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดการลงนั่นเอง นี่คือวิธีการดูแบบเบื้องต้นง่ายมากๆ ใครที่จำเงื่อนไขไว้ได้นะ ผมเขียนไว้ให้ดูครับ 3 ข้อสั้นๆ เป็นหุ้นขาลง แต่ทริคในการจำของผมคือไม่ต้องไปท่องจำตรงนี้เลย ลงมาเจอแท่งแดงยาวๆกว่า 2 แท่งก่อนหน้า 2 1 ครับ เขียนเลขไว้ แล้วเช็คหมายเลข 1 จุดต่ำต้องต่ำกว่า 2 วันก่อนหน้า แท่งหมายเลข 2 ก็เป็นจุดสิ้นสุดการลง จบครับ ไม่ยาก เนี่ยครับ หลังจากนั้นหุ้นก็หยุดลง แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปได้ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสักตัวหนึ่งครับ หุ้นตัวนี้ครับ วิธีการดูก็ง่ายเหมือนกัน เราจะสังเกตช่วงที่แท่งแดงยาวๆตรงนี้ครับ แท่งแดงยาวๆ เจอแท่งแดงยาวๆเมื่อไหร่เนี่ยสังเกตได้เลย มาร์กว่าเป็นหมายเลข 2 ก่อนหน้าหมายเลข 1 ได้เลย แล้วแท่งหมายเลข 1 ตรงนี้เนี่ยเราก็สังเกตจุดต่ำ ต้องต่ำกว่า 2 วันก่อนหน้า แค่นี้ก็เข้าเงื่อนไขแล้วครับ หมายความว่าแท่งหมายเลข2ตรงนี้ ก็เป็นจุดสิ้นสุดการลงละ เนี่ยครับ ผมเขียนไว้ให้ดูง่ายๆ จุดสิ้นสุดการลง หุ้นหลังจากนั้นก็เด้งกลับขึ้นไปได้ นี่แหละครับคือวิธีการดูจุดต่ำจากตัวแท่งเทียนราคา และผมก็จะเอาเทคนิคการดูจุดต่ำตรงนี้แหละ มาดูควบคู่กับ indicator อย่าง macd และ rsi เพื่อหาจุดเข้าซื้อหุ้นด้วย เพิ่มความแม่นยำเข้าไปได้อีกครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันว่าดูกันยังไง สำหรับเทคนิคลับซื้อหุ้นราคาต่ำด้วย macd และ rsi วิธีการดูก็ง่ายๆครับ สั้นมากๆ 2 ข้อเท่านั้นจบเลย ข้อแรกครับ ในช่วงแนวโน้มขาลงหาจุดต่ำจากเทคนิคจุดต่ำสุดก่อน ก็คือใช้เทคนิคเมื่อกี้นี้นั่นแหละ หาแท่งแดงยาวๆที่อธิบายไป หาจุดต่ำสุดให้เจอก่อน จุดสิ้นสุดการลง นี่คือเงื่อนไขแรก รายเงื่อนไขที่2ครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ หลังจากเกิดจุดต่ำสุดไปเนี่ย ให้เราสังเกต macd เกิด Golden Cross พร้อมกับ rsi ชี้ขึ้นมากกว่า 30 มากกว่าค่าเฉลี่ย 30 ครับ แสดงว่าเขามีโอกาสวิ่งขึ้นละ ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันครับ จุดนั้นจะกลายเป็นจุดซื้อราคาต่ำทันทีเลย ง่ายแค่นี้เอง ใครไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน วิธีการสังเกตแทบจะไม่ต้องท่องจำเลย เจอในหุ้นขาลงเจอจุดสิ้นสุดการลง macd เกิด Golden Cross rsi ชี้ขึ้นมากกว่า 30 จุดนั้นยึดเป็นจุดซื้อราคาต่ำได้เลยครับ ไม่ยาก เดี๋ยวลองดูในกราฟตัวอย่าง ผมพาไปดูเป็นหุ้น SMT ง่ายมากครับ เราจะหายังไง ในหุ้นขาลงอย่างนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่าหุ้นจะลงมาถึงจุดต่ำสุดหรือยัง หรือต่อให้ลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้วเราจะมั่นใจซื้อหุ้นได้ยังไง บางคนก็เห็นแค่แท่งเทียนดูแค่แท่งเทียนก็คงไม่มั่นใจซื้อถูกไหมครับ เพราะไม่รู้ว่าหุ้นลงมาต่ำสุดจริงหรือเปล่า ซื้อไปก็กลัวเขาจะลงต่อ เพราะฉะนั้นครับ เราก็เอามาปรับใช้ เอาเทคนิคการหาจุดต่ำเมื่อกี้นี้มาดูคู่กับ macd และ rsi เพื่อจับจังหวะทำกำไรได้เลย นะครับ หุ้นวิ่งลงมาง่ายมากๆ ผมจะสังเกตช่วงที่แท่งแดงยาวๆ แท่งแดงยาวๆ คือมีขนาดเป็น2เท่าของแท่งก่อนหน้านะ ห้ามลืมเด็ดขาด ต้องมีขนาดเป็น2เท่าอย่างต่ำ2เท่า และต้องเป็นแท่งแดงด้วย ผมก็จะ mark แท่งนี้ครับ เป็นแท่งหมายเลข2 แท่งก่อนหน้าก็เป็นแท่งแดง mark ไว้หมายเลข1 โดยมีเงื่อนไขว่า ไอ้แท่งแดงหมายเลข1เนี่ย จุดต่ำของเขาครับ ต้องต่ำกว่าจุดต่ำของ2วันก่อนหน้า ย้ำนะว่าเป็นแท่งแดง ต้องต่ำกว่าจุดต่ำของ2วันก่อนหน้า อันนี้คือเข้าเงื่อนไขครับ เพราะฉะนั้นแท่งแดงตรงนี้ เป็นจุดสิ้นสุดการลงละ ง่ายแค่นี้เอง นะครับ เป็นจุดสิ้นสุดการลงละ แต่ถามว่าเป็นจุดสิ้นสุดการลงแล้วเราจะซื้อเลยไหม ก็ไม่นะครับ เราเฝ้าดูก่อน เฝ้าดูจากอะไร เฝ้าดูจาก macd ด้านล่าง เราจะซื้อหุ้นก็คือตอนที่ macd เกิด Golden Cross ก็คือช่วงที่เส้น macd ตัดขึ้นเส้น Signal Line จุดนี้ครับ MACD ตัดขึ้นเส้น Signal Line คือจุดซื้อจุด Golden Cross ของ MACD เราก็สังเกตจุดนี้แหละ แต่ก็ยังไม่พอครับ ตัว MACD เกิด Golden Cross แล้วตัว RSI ด้านล่าง ต้องชี้ขึ้นและสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ด้วย 30-50 เข้าสู่โซนอ่อนแอนะ ก็คือเริ่มชี้ขึ้นก็เริ่มมีโอกาสวิ่งขึ้นแล้ว นี่คือสำหรับ rsi ชี้ขึ้นมาครับ อยู่สูงเกินค่าเฉลี่ย 30 MACD เกิด Golden Cross เพราะฉะนั้นแท่งเทียนราคาด้านบน ยึดเป็นจุดเข้าซื้อได้เลย แล้วก็สามารถเข้าซื้อก่อนที่คุณจะวิ่งขึ้นต่อได้ และเป็นจุดซื้อตอนราคาต่ำด้วยครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมมองว่ามีความแม่นยำสูง และก็มีประสิทธิภาพสูงเลย ลองเอาไปฝึกใช้กันดูได้ ถ้าเข้าใจ pattern สิ้นสุดการลงเมื่อไหร่ ก็หาจุดซื้อได้ง่าย ๆ แล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ